สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Daddy Gamer และนี่ก็คือเกม Black Desert Online นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำคลิปมินิรีวิว Mystic Awakening ไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Add-on นะครับของ Mystic Awakening สำหรับ Farm Monster นะครับผม ซึ่ง Add-on ที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ย เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถดูไว้เป็นแนวทางหรือแบบว่าเอาไว้เป็น adapt ใช้ได้เนาะมาดูกันครับว่าผมใช้ Add-on แบบไหนนะครับในการฟาร์ม monster นี่ครับเรามาที่เร่งทักษะสำหรับ Add-on การตีมอนนะครับ เราต้องมี Add-on เพื่อเอาไว้เพิ่ม damage monster นะครับ อย่างน้อย สองถึงสาม skill นะครับ เพื่อให้เราสามารถวน skill ได้ทันเนาะอย่างผมก็จะเลือกไว้ประมาณ สาม skill นะครับ เตะสลักหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมจะ add ไว้ที่ตี monster ยี่สิบ นะครับ เอาไว้เป็น skill เปิดเนาะแปลว่าเวลาเราเปิดเข้าไปในฝูง monster เราสามารถที่จะกด skill เนี้ยมันจะพุ่งไปได้เลย เพราะหลังจากการ reboot มาเนี่ย skill เนี้ยมันจะมี movement นิดนึงให้เรานะครับผม แล้วก็ในระหว่างที่เข้าไปเนี่ยผมจะ add เพิ่มพลังป้องกันของตัวเองไว้ด้วยนะครับ ผมเข้าไปจะได้แบบเผื่อโดนตีมาจะได้แบบถึกๆเนาะหลังจากเปิดด้วย skill นี้เสร็จนะครับผม ผมก็จะตามด้วย skill นี้ครับ สายน้ำหมุนเกลียว ก็คือ skill เนี้ยผมจะอัพเป็นตีด้านหลังนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่ม damage critical อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเราจะใช้ skill เนี้ยเตะเพื่อทะลุไปอยู่ข้างหลังของ monster นะครับ หลังจากเราไปอยู่ข้างหลังของ monster แล้วผมจะต่อด้วย skill มังกรพังงากนะครับ Shift Q ก็คือตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น Awake แล้วก็คือเป็น Shift Q เพื่อเพิ่มแม่นยำนะครับเจ็ดแล้วก็ลดการหลบหลีกของศัตรูนะครับผมก็คือลดหลบหลีกไม่ให้ศัตรูมันหลบ skill เราได้เนาะจะได้โดน damage เต็มๆนะครับผมหลังจากต่อ skill นี้เราก็จะต่อ combo ไปเลยครับ แต่ทีเนี้ยผมจะปิดจะปิดด้วย skill คลื่นอากาศ ซึ่งตัวนี้มันจะเพิ่มพลังโจมตี monster ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือทำให้เราสามารถย้ายไปกองต่อไปเนี่ยแรงขึ้นเลย พอเราย้ายไปกองต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมก็ได้ครับ อาจจะปิดด้วย skill นี้แล้วก็ต่อด้วย skill นี้นะครับ กระโดดมังกรลอยฟ้า คือพยายามคิดวิธีการเล่นของตัวเองครับ หา add-on ที่เหมาะสมกับเรา combo ของเราแล้วก็วิธีการเล่นของเราครับ จะดีที่สุดเนาะอันนี้อันนี้ให้ดูเป็นเพียงแนวทางนะครับ ซึ่งผมอาจจะพยายาม combo วนๆอยู่แค่ไม่กี่ skill หรอกครับ เพราะว่าหลังจากที่ reboot มาเนี่ย เราสามารถเล่น Mystic Awakening โดยที่แทบไม่ต้องกลับไปคลาสหนึ่งเลยก็ได้นะ อย่าง skill เนี้ยผม add ไว้ตี monster ยี่สิบ เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มความเร็ว ก็คือ skill สายน้ำว่องไว ก็คือถ้าเกิดเปิดด้วย skill เนี้ยเราไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไป pre awake เลย ก็ skill เนี้ย passive ของเขาก็คือมีทั้งลดเกราะ แล้วก็เรามาบวกเพิ่มเป็นตีมอนแล้วก็เพิ่มความเร็วอีก มันทำให้เรา combo มอนได้เร็วขึ้นจบจบได้เร็วขึ้นนะครับเนี่ย skill นี้ skill นี้ อันนี้เป็นการดูดเลือด อันนี้ไว้ใช้ดูดเลือดนะครับ กระแสน้ำระเบิด โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะลองไป combo แบบพื้นฐานพื้นฐานให้ดูก่อนนะว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ผมว่า combo ไหนที่ใช้ในการเก็บเลเวลนะครับ ไปไปกันเลย combo แรกนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วย basic combo ก่อนนะครับ ก็คือให้เราเริ่มที่ P Awake นะครับผม แล้วคลิกซ้าย A หรือว่าคลิกซ้าย D ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการเปิด buff Critical นะครับผม หรือว่าจะกดลาบามก็ได้นะ หมาป่ายักษ์นะครับ เปิดด้วยอย่างนี้ก็ได้ มันจะทำให้เรามีความเร็วในการโจมตีสูงขึ้นนะครับ มาถึง combo ที่หนึ่งนะครับผม เราจะทำกันช้าๆนะครับ โอเค เอาใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมลืมเปิดไอ้นี่ เปิด Quick Quick ให้ดูนะครับว่า ว่ากดอะไรไปบ้างนะครับ อีกรอบนึงนะครับผม combo ที่หนึ่งนะครับ ให้เราเปิด buff นะครับ ด้วยคลิก คลิกเดินไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับ แล้วก็กดหมาป่ายักษ์นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปต่อยครับ นี่คือ combo คลาสสิกนะครับ เป็น combo combo พื้นฐานนะครับผมที่มิสติกต้องทำได้เนาะ ก็คือ shift คลิกซ้ายนะครับ อ้าว เดี๋ยวใหม่นะครับ ก็คือเราก็ shift คลิกซ้าย shift คลิกขวา คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ แล้วก็ลงคลิกซ้ายคลิกขวา เอาใหม่นะครับ เริ่มต้นด้วย สมมุติ อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า สมมุติว่าเราเปิด buff ไปแล้วแล้วกันเนาะ โอเค ก็คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้าย คลิกขวา แล้วก็ลงคลิกซ้าย คลิกขวา นี่นะครับ ก็คือ combo ที่หนึ่ง เป็น combo พื้นฐานของมิสติกนะครับผม ที่จริงถ้าเกิดเป็น monster ประมาณ low tier หรือว่า mid tier ธรรมดานี่ก็ combo ดีก็ตายแล้วนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องยาวเลยก็คือ combo ง่ายๆสั้นๆเนี้ยครับก็ตายแล้ว แต่ถ้าเกิด monster มันอึดหรือว่าตายยากนะครับผมผมก็จะต่อเพิ่มอีกหนึ่ง combo นะครับ เป็นอันนี้จะเป็น combo ที่ใช้ skill ใหม่นะครับ Combo ที่สองนะครับผมจะสามารถเปิดได้ด้วย P Awake แล้วก็ Awake ได้ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ skill ของเอา P Awake กันก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือเปิด buff เหมือนเดิม shift คลิกซ้ายลง F นะครับผม shift Q เตะลง S ซ้ายคลิกขวาแล้วก็ต่อยนะครับ แล้วก็ปิดด้วยท่า skill ใหม่ทั้งสองท่านะครับผม ประมาณนี้เนาะ หรือว่าเอาอีกรอบหนึ่งหรือว่าจะแบบนี้ก็ได้ครับ shift คลิกซ้าย ต่อยปุ๊บ เตะเข้าไป ลง อย่างนี้ก็ได้ ต่อไปนะครับเป็น combo ที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนการเอาสอง combo แรกนะครับ มาผสมกันเนาะ เราก็จะยังคงเปิดด้วยรถเกาะเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าจะเปิดด้วย Awake หรือว่า P Awake ก็ได้นะครับ โอเค นี่นะครับ shift คลิกซ้าย shift คลิกขวานะครับ คลิกซ้าย คลิกขวา แล้วก็ลง F นะครับ ไปข้างหลัง เตะ คลิกซ้าย ลง S ปล่อยนะครับ แล้วก็ปิดด้วย skill ใหม่เหมือนเดิม combo นี้จะยาวนิดนึงนะครับผมสำหรับมอน high tier นะครับ เราสามารถใช้ skill นี้ในการฟาร์มมอนได้นะฮะ คือทุกครั้งนะครับที่เราจะจะเข้า fight หรือหรือว่าเข้าสู้นะครับ ให้เราพยายามเก็บลูกแก้วให้ครบสามลูกนะครับผม นี่ครับ พอเรากด buff ปุ๊บ ก็จะมี buff กระแสล่าเหยื่อมา buff นี้จะช่วยให้เราตีเร็วขึ้นนะครับผม หรือถ้าเกิดสมมติว่าลูกแก้วเราไม่ไม่มีถึงสามลูกให้เราใช้เป็นลาบามนะครับหมาป่ายักษ์ก็ได้ครับผมเพิ่มความเร็วในการโจมตีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมเลยครับผม มาอีกรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เออมันเป็นเหมือนการเอาสอง skill ของเราครับมาผสมกันเนาะระหว่างแบบเก่ากับแบบใหม่ แต่ส่วนใหญ่นะครับ combo แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการฟาร์มมอนเนาะมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอบนี้ เดี๋ยวรอบนี้ทำช้าๆนะครับ shift คลิกซ้ายนะครับ คลิกขวา แล้วก็ลง F นะครับ shift shield เตะลง S นะครับผม แล้วก็ skill ใหม่นะครับ อ้าว skill ใหม่น่าจะติด cooldown โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะ ก่อนจากกัน เอาใหม่นะ ถ้าเกิด combo ได้ยาวขนาดนี้นี่ยังไงมอนก็ตายแน่นอนนะฮะ นอกจากว่า เอ พี เราจะห่างห่างกับมอนจริงๆเนาะ นี่นะครับ ปล่อยต่อยสุดเลยปุ๊บลง F ปุ๊บลง เตะนะครับ ลงปุ๊บปิดด้วย skill ใหม่ทึบเรียบร้อยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ skill มิสติกเล่นยากไหมครับ ผมว่าค่อนข้าง อาจจะนิ้วพันกันหน่อยนะแรกๆ ผมก็มีนิ้วพันพันกันอยู่บ้างเนาะ แต่ถ้าเกิดฝึกฝนไปเรื่อยๆ รับรองครับ ฟาร์มง่ายฟาร์มสบายแน่นอนครับผม combo set ไม่ต้องกดอะไรให้ยุ่งยากประมาณนี้ฝึกฝนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเองครับผม ครับผมและนี่ก็เป็น combo ในการฟาร์มมอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น low tier mid tier high tier ก็สามารถใช้ combo ทั้ง สาม combo ที่ผมสอนนะครับ ใช้ฟาร์มได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Daddy Gamer ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ